สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ พบกับผมนะครับชัยยศ ชีวังกูลนะครับหรือว่ากระจังนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อนะครับในเรื่องของทางด้านสัญญาณเทคนิคนะครับของตัว Set Index นะฮะแล้วก็ตัว ฟิวเจอร์นะครับตัว ที เอฟ เอ ตัวทองคำนะครับรวมถึงทางด้าน block trade ด้วยนะครับอ่ะโอเค ก่อนที่จะไปนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาสวัสดีนักลงทุนก่อนนะครับคุณปิยพรนะครับคุณวุฒิคุณมู่หลานนะฮะคุณทัศนีนะฮะคุณวิสิตนะฮะโอเคก็สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเรามา ต่อกันนะครับในเรื่องของ อ่ะตัว Set Index นะฮะว่าเรามองภาพยังไงบ้างนะครับ โอเค ก็ตัว Set Index นะฮะก็ยังปรับตัวขึ้นนะครับไปในทางทิศทางที่อ่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะฮะ อ่าอันนี้ก็ยังเป็นอยู่ในช่วงของ Sideway Up เนาะ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนทิศทางอะไรนะฮะ ชุบ อ่าเนี่ยนะฮะ อันนี้เส้นนี้ผมคิดว่า อ่าหลายๆท่านที่ติดตามกันมาก็คงจะเห็นภาพอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะฮะว่า Set Index ยังคงล้อไปในของ Sideway Up ขึ้นไปนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวดัชนีเนี่ยก็มีการยืนเหนือเส้นสิบวันได้ก็คือเส้นสีฟ้านะฮะเส้นสีฟ้าตัวนี้เส้นสิบวันนะฮะก็ยังยืนยืนมาได้ต่อเนื่องเลยนะฮะเพราะฉะนั้นภาพรวมก็ยังไม่ได้มีอะไรเสียหายเนาะก็ยังเป็นทิศทางขาขาขึ้นอยู่นะฮะ เอ่ออย่างไรก็ตามเรามีความกังวลจุดนี้นะฮะเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า เดี๋ยวผมขอปิดตัวนี้ไปก่อน อ่ะตัวลองดูตัว อาร์ เอส ไอ แล้วกันนะฮะ คือภาพต้องบอกแบบนี้นะครับตอนนี้ไม่ได้มีอะไรเสียหายเรายังมองทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับก็คือยังยังมองดัชนีเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปนะฮะอย่างไรก็ตามด้วยลองดูนะครับตัว อาร์ เอส ไอ นะฮะเดี๋ยวผมจะ อย่างนี้ดีกว่าอ่ะ ตรงบริเวณเจ็ดสิบนะฮะอันนี้ผมไล่ตั้งแต่ปีสองพันสิบหกเลยนะฮะตรงบริเวณเจ็ดสิบนะฮะคือตัวเส้นสีฟ้าๆตรงนี้เนี่ย นะฮะคือปกติเนี่ยมันขึ้นมาเอาเอาเป็นแบบ average แล้วกันนะฮะ average เนี่ยคือประมาณแนวนี้ โทษทีนะครับ อ่าแนวนี้ average นะฮะคือมีหนึ่งครั้งนะฮะสองครั้งสามครั้งนะครับสี่ครั้งซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็ขึ้นมาใกล้เคียงมากๆแล้วคือบริเวณสักแปดสิบนะฮะประมาณแถวๆนี้แหละแปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัว อาร์ เอส ไอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้เป็นภาพ day นะฮะคือตรงนี้เนี่ยผมกำลังจะบอกอะไรกำลังจะบอกว่า จากสถิติเดิมเนี่ยของตัว อาร์ เอส ไอ นะฮะที่มันขึ้นมาบริเวณเนี้ย นี่ตั้งแต่ปีสองพันสิบหกนะครับสี่ สี่ปีย้อนหลังนะฮะขึ้นมาบริเวณนี้สี่ครั้งนะฮะ ขึ้นมาปุ๊บมีการวกกลับ นะฮะวกกลับวกกลับวกกลับนะฮะมีสองครั้งแค่นั้นเองนะฮะที่ขึ้นมาแล้วขึ้นต่อแล้วก็วกกลับลง นะฮะเพราะนั้นถ้ามองด้วยโอกาสโอกาสนะฮะ โอกาสของการปรับตัวขึ้นผมมองว่ามี แต่การเทรดหรือการเข้าลงทุนในช่วงนี้เนี่ยคงเหมาะสำหรับการเข้าซื้อเก็งกำไรคือเก็งกำไรตามน้ำแค่นั้นเองนะฮะเพราะว่านักทุนทราบอยู่แล้วนะครับตัว overbought เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยมันก็ อยู่ในระดับที่ ต้องบอกว่าเสียเปรียบเสียเปรียบเรื่องต้นทุนนะฮะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าไม่ซื้อคือซื้อได้แต่เป็นลักษณะของการเก็งกำไรนะฮะอันนี้คือตัวเลเวลที่ผมบอกว่าเกินเจ็ดสิบนะฮะแต่ว่าถ้ามองอีกภาพหนึ่งนะฮะลองดูระดับที่เจ็ดสิบเลยนะ มันก็ คือมันก็มีหลายครั้งนะครับที่เจ็ดสิบปุ๊บแล้วมันก็เด้งลงเลยแล้วมันก็กลับตัวลงเลยนะฮะใกล้ๆเจ็ดสิบนะฮะเพราะนั้นตรงนี้ยังไงก็ต้อง แนะนำเหมือนเดิมนะฮะก็คือเป็นลักษณะของการ trading นะฮะไม่ไม่ใช่เป็นจังหวะของการเขาจะมาซื้อเพิ่มซื้อถัวต้นทุนสูงๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะนั้นก็ภาพรวมของตัว เซ็นเด็กจะประมาณนี้นะฮะ ส่วนกรอบที่เรามองว่า ดัชนีนะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปนะครับตัว level up ต่อไปนะครับก็คือบริเวณแนวนี้นะฮะก็คือหนึ่งสี่เจ็ดห้านะฮะ ตัวแนว อ่ะตรงแนวนี้นะฮะ หนึ่งสี่เจ็ดห้านะครับแล้วก็ถ้าผ่านขึ้นไปอีกนะฮะก็ ไปลุ้นแถวตรงบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราค่อยค่อยๆลุ้นเป็นทีละ step แล้วกันนะครับ step แรกเอาหนึ่งสี่เจ็ดห้าก่อนนะครับหรือประมาณสี่สิบจุดนะฮะตรงจุดนั้นก็เป็นลักษณะของการเก็งกำไรไปนะฮะไม่ได้มีอะไรนะครับส่วนแนวรับวันนี้ผมคิดว่าอาจจะย่อไม่ได้เยอะนะฮะก็คงประมาณสักหนึ่งสี่สามศูนย์นะครับหนึ่งสี่สองห้าประมาณนี้นะครับวันนี้ก็เน้น trading เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ถ้าแนวต้านระหว่างวันเนี่ยผมมองบริเวณหนึ่งสี่ห้าศูนย์นะฮะหนึ่งสี่ห้าศูนย์นะฮะ ถึงหนึ่งสี่หกศูนย์อันนี้เป็นแนวต้านในระหว่างวันครับส่วน target เป็นตัวนี้นะฮะ หนึ่งสี่เจ็ดห้านะครับโอเค อันนี้เป็นกลยุทธ์ระยะสั้นๆนะครับคือเน้นการ trading นะครับแล้วก็เป็นเน้นขายหนึ่งสี่ห้าศูนย์ หนึ่งสี่หกศูนย์นะครับส่วนนักทุนที่ถือ run trend มาก็ยัง run trend ต่อนะฮะยังไม่ได้มีเสียทิศทางอะไรนะฮะยกเว้นว่าเซ็ตหลุดตรงเส้นสิบวันตรงนี้นะครับหนึ่งสามเจ็ดศูนย์นะฮะตรงนี้ก็เป็นจุดในการลดพอร์ตลงนะฮะโอเคนี่ก็เป็นภาพรวมของตัว ดัชนีนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะทีนี้มาดู กันต่อนะฮะในส่วนของทางด้านหุ้นที่แนะนำนะครับ วันนี้จะเป็นในส่วนของตัว ที ยู นะฮะแล้วก็ตัว ที ที ซี แอล นะฮะเรามาดูตัว ที ยู ก่อน ที ยู นะฮะต้องบอกว่า ตัวนี้อ่า เราผมมองเรื่องของการ laggard ต้องบอกแบบนี้ฮะเรื่องของการ laggard ก็คือดัชนีขึ้นไปแล้วกลุ่มขึ้นไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมให้ภาพดู ซี พี เอฟ อ่าดูนะฮะ ซี พี เอฟ ขึ้นแรงเลย ที เอฟ จี นะฮะรวมถึง เจ พี ที นะฮะก็ขึ้นเป็นระดับแบบนี้หมดเลยแต่ว่ามีตัว ที ยู ตัวเดียวนะครับที่ยังดูแล้วยังอ่า laggard เพื่อนนะฮะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยผมเห็นอ่าตลาดเนี่ยมันเริ่มหมุนกลุ่มนะฮะก็คือหาหุ้น laggard มาเล่นนะฮะผมก็เลยเออเอาตัวนี้ยกมายกมานะครับ ตามแนวโน้มนะครับก็เป็นลักษณะของการกลับตัว กระทะหงายนะฮะ กระทะหงายแบบนี้เนาะอ่าโอเคแล้วก็ indicator ชี้ขึ้นหมดเลยนะฮะก็เป็นลักษณะของการอ่าเก็งกำไรได้นะฮะ ส่วนแนวรับนะครับเรามองไว้ที่ สิบสามจุดหก นะฮะแนวต้าน สิบสี่จุดสอง นะครับแล้วก็ สิบสี่จุดเจ็ด นะฮะส่วน cut loss ที่ สิบสามจุดสอง นะครับอ่ะมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ที ที ซี แอล หลายคนบอกโอ้โหทำไมมาเชียร์หุ้นเล็กนะครับวันนี้ มองหุ้นขึ้นนะฮะแต่ว่าทำไมมาเชียร์หุ้นเล็กต้องบอกว่าตัวนี้ สัญญาณเทคนิคมันโดนจริงๆนะครับโดนใจจริงๆนะครับเลยเลยยกมาเชียร์นะฮะ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะพอดีเหมือน เหมือนเครื่องจะมีปัญหานิดหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตสลับไปตรงนู้นก่อนอ่ะโอเคมาแล้ว คือที่บอกว่าโดนเพราะอะไรครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าหุ้นเล็กๆก็ไม่ใช่ว่าไม่เล่นนะเพราะว่าหลายๆท่านที่ติดตามผมมานะครับผมผมแนะนำหุ้นเล็กมาหลายครั้งเหมือนกันนะครับในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น P เชีย ที ที เอ C Oil อะไรพวกนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะนั้นผมเชื่อว่า ก็ยังยังอยู่ในทิศทางที่หุ้นเล็กก็พอเล่นได้นะครับต้องต้องบอกแบบนี้นะครับแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะมองเรื่องของกลุ่มพลังงานอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าดูภาพของตัว ที ที ซี แอล นะฮะก็เป็นลักษณะของการอยู่ในช่วงของการกลับตัว Cup and Handle นะฮะ อ่า แบบนี้นะฮะ Cup Cup and Handle อ่านะฮะ Indicator มาหมดนะฮะแล้วก็เริ่มมี volume ซื้อขายเข้ามาค่อนข้างเยอะด้วยนะฮะก็เลยมองว่าน่าจะมีจังหวะของการเก็งกำไรได้นะฮะแนวรับ สามจุดสองหก นะฮะแนวต้าน สามจุดสี่ นะฮะแล้วก็ สามจุดห้าหก นะฮะส่วน cut loss ที่ สามจุดสอง นะฮะทีนี้มาดูในต่อเลยนะฮะในส่วนของทางด้าน ที เอฟ อี เอ็กซ์ บ้างนะฮะ สักครู่นะวันนี้เครื่องผมเหมือนจะช้าๆเลย อ่ะโอเคมาละตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ ก็ล้อไปกับทางด้าน ดัชนีนะฮะก็คือคล้ายกันแหละนะฮะคือเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่นะฮะไม่ได้เสียหายอะไรเลย นะฮะทิศทางขาขึ้น นะครับ indicator มาหมดนะฮะแต่ว่าตัว อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ก็เข้าเขต overbought แล้วนะฮะประมาณสัก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะนั้น comment คล้ายกันนะฮะคล้ายๆกับตัวเซ็ตก็คือเป็นลักษณะของการเก็งกำไรนะฮะส่วนแนวต้านเนี่ยเรามองไว้ว่า แนวต้านอยู่ที่ เก้าเจ็ดห้าถึงเก้าแปดศูนย์ นะฮะก็ยังเน้นฝั่ง long เหมือนเดิมนะฮะ ยังไม่ได้เปลี่ยนให้เป็น short นะฮะเน้นฝั่ง long นะครับย่อลงมา long นะครับเพื่อเพื่อปิดตอนที่มันดีดตัวขึ้นไปนะครับ เก้าเจ็ดห้าถึงเก้าแปดศูนย์ นะครับส่วนจุด cut loss ที่ เก้าสี่ห้า นะฮะ ทีนี้มาดูส่วนของตัวที่มีปัญหาบ้างนะฮะคือตัวสัญญาณทองคำนะฮะเพราะว่าทรุดตัวลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแล้วก็หลุดแนวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดด้วยนะฮะที่เป็นแนวรับจิตวิทยานะฮะ อ่ะโอเคมาละ ทีนี้ภาพรวมภาพโดยรวมของทองคำนะฮะก็ต้องบอกว่าโอเคถึงแม้ว่าวันมันจะหลุดลงมานะครับแต่ว่าแนวโน้มระยะสั้นแนวโน้มระยะกลางเนี่ยมันยังไม่ได้เสียเสียหายนะฮะก็คือยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นอยู่แต่โอเค ระยะสั้นๆเนี่ยมันมีการหลุดเส้นสิบวันลงมา ตรงนี้นะฮะ อ่ะตรงนี้เส้นสีฟ้าตรงนี้ราคาทองคำหลุดลงมานะครับ indicator ทิ้งลงมานะฮะ อันนี้มันเป็นลบนะฮะเพราะนั้นเราเลยแนะนำเป็นลักษณะของการซื้อนะฮะแต่ว่าซื้อช่วงอ่อนตัวนะครับแนวรับตรงบริเวณ low เดิมตรงนี้นะครับประมาณ หนึ่ง หกหกหกนะฮะ อันนี้จะเป็นแนวรับนะฮะแล้วก็ถัดมานะครับที่บริเวณ หนึ่ง หกห้าศูนย์ นะฮะเราเน้นในเรื่องของลักษณะการซื้อช่วงอ่อนตัวนะครับเพื่อเล่นการ rebound ขึ้นไปนะฮะ แนวรับนะบอกไปแล้วหนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหกหกหกนะฮะส่วนแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับถึง หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ นะฮะแล้วก็จุด cut loss นะครับกรณีผิดทางก็หนึ่งหกสี่ศูนย์นะครับ ส่วนตัวหุ้น block trade นะฮะจะเป็นในส่วนของตัว จี พี เอส ซี นะฮะ วันนี้คอมผมช้าจริงๆด้วยนะครับต้องขออภัยด้วย จี พี เอส ซี อ่ะโอเคมาละ จี พี เอส ซี นะครับแนวโน้ม แนวโน้มของตัวกราฟนะฮะก็ยังเป็นลักษณะทิศทางขาขึ้น อ่าสวยงามนะฮะแล้วก็ล่าสุดมีการ rebound ขึ้นมาจากบริเวณเส้นสิบวันรวมถึง trend line ด้วยนะครับ indicator ชี้ขึ้นสนับสนุนนะฮะก็เน้นเป็นภาพของการ long position นะฮะก็ตัว จี พี เอส ซี ครับแนวรับเนี่ยอยู่ที่แปดสิบบาทนะฮะเราเน้นกลยุทธ์ long นะฮะเพื่อไปขายที่บริเวณแนวต้านคือแปดสิบสองถึงแปดสิบสี่บาทนะครับส่วนจุด cut loss นะครับกรณีผิดทางคือเจ็ดสิบเก้าบาทนะฮะอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ซ้ำงานตั้งแต่วันศุกร์นะฮะคือตัว เอ็ม ที ซี นะฮะเรายังมองเรื่องของการ laggard นะฮะคือกลุ่มอื่นเนี่ยดีดตัวขึ้นไปแต่ว่ากลุ่ม Finance ยังมาน้อยนะครับรวมถึงตัว เอ็ม ที ซี เนี่ยก็มาน้อยกว่าตัวดัชนีด้วยนะครับเรายังเราก็เลยคิดว่า เรายังไม่ได้เปลี่ยนตัวนะครับยังยังยัง ให้ลักษณะการลองตัว เอ็ม ที ซี ต่อนะฮะ ภาพโดยรวมยังเป็นทิศทางขาขึ้นนะฮะราคาก็ยืนเส้นสิบวันนะฮะ indicator ก็ชี้ขึ้นนะฮะไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับ แนวรับนะครับอ่า ห้าสิบหกจุดห้า นะครับแล้วก็แนวต้าน แปดสิบห้าจุดสองห้า แล้วก็ หกสิบ นะฮะส่วนจุด cut loss ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับสลับไป ทางด้าน ถามตอบด้วยนะฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาแล้วคุณณรงค์นะครับคุณป้ายนะฮะเดี๋ยวมาดูคำถามก่อน ขอแนวรับแนวต้าน ดับเบิลยู เอช เอ นะฮะ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับแนวรับเนี่ยก็ประมาณสักสามบาทยี่สิบหกละกันนะฮะส่วนแนวต้านเนี่ยเส้นสองร้อยวันเลยเนาะ สามจุดสี่สอง นะฮะตรงนี้แนวต้านน่าจะ น่าจะผ่านยากนิดนึงนะครับเพราะเป็นแนวเส้นสองร้อยวันนะฮะ ส่วน คำถามต่อมานะฮะเป็นตัว บี เจ ซี นะครับแนวรับแนวต้านนะฮะ บี เจ ซี แนวต้านเนี่ยโอ้โหไฮเดิมเลยใกล้เคียงนะฮะ สี่สิบห้าจุดห้า นะครับบริเวณนี้นะถ้าผ่านไม่ได้ก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาบ้างนะฮะส่วนแนวรับเนี่ยมองแถว สี่สิบสี่จุดห้า นะครับตรงนี้ผมมองว่ามันอาจจะแบบผ่านยากนิดนึงนะฮะคุณป้ายนะฮะ คุณเป๋าตุ้งสวัสดีนะครับ คุณพี่นงนภัสนะฮะคุณพรพันธ์นะฮะคุณวิสิตถามแนวรับแนวต้าน เอ โอ ที นะฮะ แนวต้าน เอ โอ ที เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสจะขึ้นไปทดสอบบริเวณเจ็ดสิบบาทนะฮะแล้วก็แนวรับเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสิบหกบาทนะฮะ สวัสดีนะครับคุณซินดี้นะฮะ คุณนายนาด้วยนะครับแนวต้านแพน บี นะฮะ แพน บี ตรงนี้แนวต้านและ หกจุดหนึ่งห้า นะครับลองดูวันนี้ว่าผ่านไหมถ้าผ่านกันเหมือนแบบเปิดกระโดดขึ้นไปผ่าน หกจุดหนึ่งห้า นะฮะ ก็มองแนวต้านถัดไปแถวหกบาทเจ็ดสิบนะครับ แนวรับแนวต้านจัสมินนะฮะ จัสมินนะฮะจัสมินแนวต้านประมาณสี่บาทสิบนะฮะสี่บาทสิบนะฮะส่วนแนวรับก็ประมาณสามบาทเก้าสิบนะครับ แนวรับแนวต้าน บี เจ ซี ต่อไปแล้วนะครับคุณการนะครับปตท จี ซี นะฮะปตท จี ซี ก็ยังน่าถือต่อโนะราคาน้ำมันก็ยังมาอยู่นะครับแนวมองแนวต้านประมาณแถวสักห้าสิบสี่นะฮะรอบนี้ห้าสิบสี่นะฮะแล้วก็แนวรับประมาณห้าสิบบาทนะครับ เอล ที ต่อไปแล้วนะครับคุณฝนนะครับ เจ เอ็ม ที นะครับแนวรับแนวต้านจุด cut loss นะฮะ เจ เอ็ม ที แนวรับประมาณสักยี่สิบเอ็ดนะฮะแล้วก็แนวต้านเนี่ย high เดิมเมื่อวันศุกร์นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะฮะ แล้วก็ถ้าผ่านได้มองแถว ยี่สิบสองจุดห้า นะครับส่วนจุด cut loss นะครับถ้าหลุดประมาณ ยี่สิบจุดห้า นะครับตรงนั้นเป็นจุด cut loss ไปนะฮะ ดูโฮมอินทัชนะฮะ ดูโฮมตอนนี้ overbought ค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะเจ็ดสิบหกนะฮะแนะนำ wait and see นะครับรอให้มันย่อตัวลงมาก่อนนะฮะส่วนแนวต้านเนี่ยเรามองแถวสิบบาทนะฮะถ้าอยากจะเล่นเก็งกำไรอะไรก็แล้วแต่นะครับก็มองแถวสิบบาทนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นคำแนะนำจริงผมแนะนำว่าให้ wait and see ดีกว่านะฮะ ส่วนอินทัชโอเคเลยนะครับราคามีการเบรกห้าสิบหกมาได้นะฮะวันนี้ถ้ายืนห้าสิบหกได้เนี่ยมองไปแถวประมาณสักห้าสิบแปดได้นะฮะส่วนแนวรับก็ห้าสิบหกเลยนะฮะ ชัยโยถือยาวได้ไหมถ้าคำว่าถือยาวเนี่ยเราคงต้องไปมองเรื่องพื้นฐานนะครับแต่ว่าทางโบรกเราไม่ได้ cover นะฮะก็คงตอบเป็นทางด้านสัญญาณเทคนิคนะฮะสัญญาณเทคนิคถ้าไม่หลุดหกบาทก็ยังถือได้นะฮะส่วนแนวต้านเนี่ยหกบาทหกสิบนะฮะถ้าผ่านได้ก็แถวเจ็ดบาทอีกทีหนึ่งนะครับ แนวต้าน ไอ อาร์ พี ซี นะฮะ ไอ อาร์ พี ซี แนวต้านตรงนี้เลยนะฮะบริเวณนี้สามบาทสิบหกนะฮะสามบาทยี่สิบก็แล้วกันนะฮะแนวต้านนะครับ แนวต้าน True นะฮะ ชูแนวต้านสี่บาทสิบนะฮะเป็นแนวเนี้ยเนาะฮะสี่บาทสิบนะครับ อินทัชตอบไปแล้วนะครับ ไอ วี แอล นะครับแนวรับแนวต้านจุดคัดร้อนนะฮะ ไอ วี แอล นะครับแนวต้านเรามองแถวบริเวณไฮเดิมโอ้ทะลุแล้วเนาะก็น่าจะมาแถวแนวถัดไปเนาะประมาณสักอ่าสามสิบสี่บาทนะฮะแนวถัดไปแล้วก็ถ้าผ่านได้แถวสามสิบหกนะฮะส่วนแนวรับเนี่ยเป็นจุดที่เขาเบรกประมาณสัก สามสิบสองจุดห้า แล้วกันนะฮะ โฮมโปรนะฮะ โฮมโปรก็รอตรงนี้ผมมองว่ามันขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็มีแนวต้านบริเวณสิบหกบาทนะฮะส่วนแนวรับก็ประมาณสักสิบห้าบาทยี่สิบนะครับปตท จี ซี ต่อไปแล้วนะครับคุณพิมพิมพ์สิรินะฮะ ตัวไทยออยนะฮะ ไทยออยก็แนวรับประมาณสัก ห้าสิบจุดห้า ห้าสิบจุดห้า เออโทษทีครับห้าสิบบาทนะฮะ วันนี้ราคาน้ำมันขึ้นด้วยนะครับคงคงเปิดโดดนะฮะต้องบอกแบบนี้นะฮะ แนวต้านประมาณแถวห้าสิบสี่นะครับ เอแซปเราไม่ได้ cover พื้นฐานนะฮะราคาตรงนี้แพงไหมถ้าดูจากกราฟเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่แพงเพิ่งเริ่มเริ่มขึ้นเองนะฮะก็แนวต้านเนี่ย ผมว่ารอเบรกดีกว่านะฮะรอเบรกเนี่ย high เดิมตรงเนี้ย หนึ่งจุดสามเจ็ด นะฮะรอยืนได้แล้วค่อย follow นะครับแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งจุดห้า นะฮะไม่ต้องไม่ต้องมีแนวรับนะครับคือผ่าน หนึ่งจุดสามเจ็ด ตรงนี้นะครับค่อย follow ไปนะฮะ แนวต้านอนะฮะอแนวต้านไฮเดิมตรงนี้นะสามบาทห้าสิบนะฮะประมาณนี้นะครับ เซเป้กราฟสวยเลยนะกราฟสวยเลยนะครับแนวต้าน สิบแปดจุดห้า นะครับ ท็อปต่อไปแล้วนะครับคุณเพนสิรินะครับ แอล ไอ เอ็ม หรอหรือ ไอ เอ็ม แอล คือ คุณมู่หลานนะฮะน่าจะพิมพ์ผิดมาป่ะฮะ ไอ แอล เอ็ม ไอ แอล เอ็ม ป่ะฮะ Index Living Mall ป่ะฮะ ถ้าเป็นตัว Index Living Mall เนี่ยถือว่ากราฟค่อนข้างดีนะฮะผมก็มองว่าน่าจะน่าจะขึ้นไปทดสอบบริเวณไฮเดิมนะสิบสองบาทยี่สิบนะฮะแล้วก็ถ้าผ่านไปได้ก็มองแถวสิบสามบาทนะฮะส่วนแนวรับเนี่ย สิบเอ็ดจุดห้า นะฮะแต่ว่าหุ้นตัวเนี้ยมันแบบมามาไปไปนะฮะก็คงต้องเป็นลักษณะของการซื้อถือได้นะฮะ แนวต้าน พี ที จี นะฮะ พี ที จี แนวแนวต้าน สิบเจ็ด บาทนะครับ ถ้าผ่านได้ก็แถว สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบ อีกทีหนึ่งนะครับ แนวโน้มกราฟก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับคำถามนะฮะ โอเค โดยภาพรวมนะครับวันนี้เราก็มองภาพดัชนีเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะครับอ่า target เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดห้า นะฮะส่วนแนวต้านระหว่างวันสั้นๆนะฮะก็คงมองไว้ที่อ่าหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ห้าศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่งสี่หกศูนย์นะฮะส่วนหุ้นแนะนำทางด้านเทคนิคนะฮะจะเป็นตัว ที ยู นะฮะแล้วก็ตัวอ่า ที ที ซี แอล นะครับโอเควันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ